อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ
คบคนพาลคนพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล ขอเจริญพรคุณโยมผู้ฟังทุกคนทุกท่าน ช่องสืบสานตามรอยธรรมปฏิปทาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ คุณโยมผู้ฟังอย่าลืมก็แล้วกันนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe อันไหนที่มันมีกดให้หมดเลยนะ <laughs> แล้วก็ฝากแชร์ด้วย นะเอาไว้ฟังแล้วก็ฝากแชร์ด้วย ถือว่าเป็นการถวายกำลังใจพระอาจารย์ก็แล้วกัน ที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปธรรมะนานาสารธรรม นำมาฝากคุณโยมในแต่ละวันแต่ละวันได้ดูได้พินิจพิจารณาและก็นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้ มันมีคำถามหนึ่งคุณโยม เราจะสามารถอยู่ยังไง กับคนที่ชอบเอาเปรียบให้มันมีความสุข แม่ คำถามนี้ ตอบยากนะแต่มันก็ไม่ยาก มันง่ายนิดเดียวแต่ว่ากว่าเราที่จะไปแก้มันได้เนี่ยมันก็ยากพอสมควรอ่ะ นี่พูดอย่างนี้คุณโยมพระอาจารย์ไม่รู้พูดอะไรนะงงไปหมดแล้วเดี๋ยวก็ยากเดี๋ยวก็ง่ายสรุปแล้วมันจะง่ายหรือมันจะยาก ฉะนั้นวันนี้มารับฟังพร้อมๆกันเอาง่ายๆเลย คนที่ชอบเอาเปรียบเรา เราก็รู้เขาก็น่าจะรู้ตัวเขาดีว่าเขากำลังเอาเปรียบคนอื่นอยู่ ง่ายๆมากเลยแก้ที่ต้นเหตุ แก้ที่ต้นของเหตุไม่ใช่ไปแก้ที่ปลายเหตุแต่มันพูดยากนะบอกยากด้วย แต่มันจำเป็นน่ะ จำเป็นที่จะต้องบอกตรงๆนะคุณโยมเพื่อที่จะได้เตือนสติกันให้เขามีสติเตือนให้เขาทำตัวใหม่ จะได้อยู่ด้วยกันได้ถ้าเขาชอบเอาเปรียบเรา เอาเปรียบเพื่อนร่วมงาน เวลาหัวหน้างานสั่งงานมาเนี่ยก็ชอบโยนงานนู่นงานนี่มาให้มีแต่เราเป็นคนทำเราก็บอกเขาไปตรงๆเลยว่านี่มันไม่ถูกต้องนะ คุณกำลังเอาเปรียบฉันอยู่นะซึ่งเวลาจะแก้ไขเรื่องนี้เนี่ยมันต้องแก้ที่ต้นเหตุอย่างที่บอกไปแล้วไม่ต้องมาแก้ที่ผลของเหตุหรอกถ้าถามว่าจะอยู่ด้วยกันยังไงให้มันมีความสุข ยากนะคุณโยม กับคนพาลแบบนี้ นี่แหละเขาเรียกว่าลักษณะของคนพาล 100% เลยก็สารตั้งต้นมันทุกข์แล้วอ่ะ สารตั้งต้นมันมาอย่างนี้แล้วเราจะ ให้มันมีความสุขได้ยังไงอ่ะใช่ไหมสารตั้งต้นมันมาเป็นคนพาลแล้วจะให้เพื่อนร่วมงานอยู่ด้วยอย่างมีความสุขมันก็คงยาก คนพาลน่ะ นิสัยของคนพาลลักษณะของคนพาลเกิดมาชอบเอาเปรียบคนอื่น เราต้องไปแก้ที่ต้นเหตุบอกกันไปตรงๆคุยกันไปตรงๆเลยแต่ว่าเวลาที่จะไปพูดแบบตรงๆเนี่ย แม้มันยากนะพระอาจารย์ มันยากนะพระอาจารย์กว่าจะไปคุยแบบตรงๆเนี่ย โยมกลัวว่าถูกมองว่าเป็นคนก้าวร้าว โยมกลัวว่าเพื่อนร่วมงานจะว่าไปว่าแกเพื่อนทำไมแล้วทำไมคุณโยมไม่กลัวว่าเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่ง เขาจะมองว่าโยมเป็นคนอ่อนแอไปแก้ที่ต้นเหตุเลยไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรมากมายไปแก้ที่ต้นเหตุเลย ไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะแย่ลงหรอก แต่ถ้ากลัวคนอื่นมองว่าแย่ ก็อยู่อย่างนั้น แนะนำได้เท่านี้ก็คงโดนเข้าเปรียบต่อไปเรื่อยๆนะ ถ้าไม่กล้าพูดก็โดนเข้าเปรียบต่อไปแค่นั้นเองมันไม่ยากอยู่กับคนพาล ถ้าไม่แก้ไขมันจะมีความสุขได้อย่างไร
ทุกคนดูคลิปจบแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนได้ความรู้อะไรเกี่ยวกับคลิป หรือเรื่องราวประวัติศาสตร์ของคลิปไหมครับ ถ้าคุณได้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วย และถ้าพวกคุณชอบก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ อ่ะและอย่าลืม ถ้าพวกคุณอยากได้ความรู้หรือเรื่องราวอะไรต่างๆ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ